ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเคยโดนหั่นอันดับเครดิตนะครับ จริงๆในอดีตเนี่ยเราเคยมีเรื่องของการหั่นเครดิตมาแล้วประมาณสักสองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งก็คือช่วงประมาณแถวปี วิกฤตต้มยำกุ้งปีเก้าเจ็ดนะครับครั้งที่สองก็คือเราเคยโดนหั่นอีกทีประมาณช่วงปี สองพันเก้า นะครับแต่ว่าเป็นคนละสถาบันกันนะครับครั้งหนึ่งเป็น Moody's ครั้งหนึ่งเป็น Fitch นะครับซึ่งถ้ามาดูแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากการหั่นอันดับเครดิตตรงนั้นก็ในรอบที่เป็นตอนต้มยำกุ้งนะครับตอนปีเก้าเจ็ดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยทิศทางของตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยดูค่อนข้างจะเป็นลบนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเงินบาทก็จะมีการอ่อนค่าในเวลาประมาณสัก สามถึงหก เดือนนะครับ ในขณะที่พอรอบปี สองพันเก้า เนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปนะครับกลายเป็นว่า สองพันเก้า เนี่ยหลังจากการ downgrade ปุ๊บ หุ้นก็ขึ้นนะครับสถานการณ์หลายๆอย่างดูดีขึ้นมาเลยเอ๊ะทำไมมันถึงมีความแตกต่างกันผมคิดว่าโดยคีย์หลักแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าการปรับลดอันดับเครดิตในรอบนั้นเนี่ยมัน trigger มาจากอะไรนะครับในปี เก้าเจ็ด เนี่ยมันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ในภาคเศรษฐกิจในบ้านเราโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนั้นก็จะมีปัจจัยที่มันกระทบเราค่อนข้างจะมากแต่พอมาปี สองพันเก้า เนี่ยผมคิดว่าในรอบนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็น systematic นะครับก็คือจะเห็นว่าวิกฤตรอบนั้นน่ะโดยจุดเริ่มต้นจริงๆมาจากฝั่งอเมริกาแต่แน่นอนว่าพอเศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวลงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการทบทวนอันดับเครดิตที่เกิดขึ้นกับ ประเทศต่างๆไปด้วยนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในรอบของ สองพันเก้า เนี่ยเราไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงแต่เราเองอาจจะมีความอ่อนแอลงบ้างที่ถูกกระทบนะครับดังนั้นก็พอถึงเวลาจริงๆแล้วก็จะเห็นว่าสถานการณ์กระทบเราไม่ได้เยอะมากนักในรอบนี้เป็นอย่างไรต้องเรียนว่าจริงๆแล้วดีกว่าสองรอบนั้นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการปรับลดอันดับเครดิตเลยเพียงแต่ว่าการปรับ outlook หรือว่าแนวโน้มเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณบอกว่าในมุมมองของคนที่เป็นคนที่ดูในเรื่องอันดับเครดิตเนี่ยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจหลายๆอย่างของเราเนี่ยมันมีแนวโน้มที่มันดูอ่อนแอลงหรือว่ามันดูมีแนวโน้มของการชะลอตัวลงนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปต่อเนื่องเนี่ยมันก็อาจจะไปกระทบกับความสามารถในการชำระหนี้แล้วก็ไปกระทบกับจุดที่เกิดการปรับลดอันดับเครดิตได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าอันที่หนึ่งก็คืออย่าเพิ่งกังวลเกินไปนะมันเป็นการสัญญาณเตือนว่าเอ๊ะโมเมนตัมเราอาจจะเริ่มมีจุดที่ต้องระวังนะครับกับอันที่สองก็คือถ้ามาดูแล้วเนี่ยพอเครดิตเรตติ้งไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยโดยปกติแล้วต้นทุนทางการเงินก็จะยังไม่เปลี่ยนมากครับนะเพราะว่า ต้นทุนทางการเงินหลักๆนี่ขึ้นอยู่กับอันดับเครดิตมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันก็เป็นสัญญาณแล้วว่าเอ๊ะเรามีเคาะระฆังและมีเวลาในการที่จะปรับตัวมีเวลาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนโมเมนตัมตรงนี้ซึ่งถ้าทำได้นะครับ ตัวเครดิต outlook กลับมาเป็น neutral ใหม่ไม่ได้เกิดผลกระทบอะไรตรงนี้
ค่ะ
credit rating ไม่เปลี่ยนต้นทุนทางการเงินไม่เปลี่ยนครับ
แล้ว outlook หรือว่าแนวโน้มเครดิตที่ถูกปรับลดลงนะคะ มีผลอย่างไรกับประเด็นอื่นๆหรือเปล่าคะ นอกเหนือจากเรื่องของต้นทุนทางการเงิน ผลทางจิตวิทยามีหรือเปล่านะคะ มีผลโดยตรงหรือโดยอ้อมอย่างไรคะคุณกิจพล
ครับก็ต้องบอกว่าถ้ามีการลดอันดับเครดิตจริงเนี่ยผมคิดว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของตัว Fund Flow ไหลออกกับทางด้านของตัวทิศทางเงินบาทที่จะอ่อนค่าซึ่งเราเห็นค่อนข้างจะชัดเจนในปี เก้าเจ็ด นะครับ ในรอบนี้เนี่ยเราคิดว่าด้วยการที่อันดับเครดิตยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนในเชิงของ Outlook เนี่ย ถามว่ามีผลกระทบในเชิงของ Fund Flow กับค่าเงินบาทไหมผมคิดว่าน่าที่จะมีบ้างนะครับเพราะว่าถ้ามาเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีประเทศอื่นที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของสงครามการค้าหรือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจมากเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าผลกระทบตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งในมิติของเราเองเนี่ยต้องถือว่าเทียบกับหลายประเทศเนี่ย ภาระภาวะหนี้สาธารณะเราเนี่ยยังอยู่ระดับที่ไม่ได้สูงมากนะครับอันที่สองก็คือถ้าไปดูแล้วทุนสำรองของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในระดับที่ต้องถือว่าเป็นระดับต้นๆของโลกนะครับผมจำได้ว่าสิบกว่าหรือยังไงเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยเรายังค่อนข้างจะห่างไกลจากความน่ากังวลมากๆครับเพียงแต่ว่าบนสถานการณ์ตัวนี้การปรับพอร์ตของ Investor การที่ Fund Flow อาจจะมีการไหลออกบ้างในภาพนี้มีความเป็นไปได้ครับขณะเดียวกันเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์นี้มันลุกลามพัฒนาต่อไปเนี่ยวันนี้เราก็จะมาดูแล้วครับหน่วยงานแรกที่จะมีโอกาสสดๆร้อนๆเลยในการที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยหรือคณะกรรมการนโยบายการเงินครับ
ค่ะ วันนี้ประชุมในช่วงบ่ายด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องของกำแพงภาษี มีความอ่อนแอของเศรษฐกิจภายในนะคะ ก็ถูกประเมินค่อนข้างมากอยู่แล้วนะคะ จากมุมมองของสถาบันการเงินนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ว่าแบงก์ชาติน่าจะต้องถึงเวลาต้องลดดอกเบี้ยอีกครั้งนะคะ ในรอบนี้ มุมมองของคุณกิจพลและ ยู โอ บี มองอย่างไรคะ มีทั้งเรื่องของสงครามการค้า เศรษฐกิจภายในที่อ่อนแอ และมีเรื่องของความกังวลใจจาก Moody's เนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมด้วย
ครับก็ต้องบอกว่าในภาพของวันนี้เนี่ยเอ่อเราคิดว่าอยากไม่อยากให้นักลงทุนไปมองเบสในเชิงที่ว่าวันนี้จะต้องลดหรือไม่ลดอย่างชัดเจนครับถ้าถามมุมมองของเราเราคิดว่าวันนี้มีโอกาสที่คณะกรรมการนโยบายการเงินจะพิจารณาปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วถ้าวันนี้มันไม่ปรับลดแล้วเนี่ยในภาพที่เราจะคุยกันต่อจากนี้ไปเปลี่ยนไหมคำตอบไม่เปลี่ยนนะครับสาเหตุเพราะอะไรอันที่หนึ่งก็คือจะเห็นว่าในภาพนี้ในในภาพที่ที่ที่เราควรจะมองกันต่อจากนี้ก็คือว่าการปรับลดดอกเบี้ยในรอบนี้ถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นไปเพราะว่าโมเมนตัมของหลายๆอย่างเนี่ยมันมีสัญญาณของการชะลอตัวลงที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับการปรับลด จี ดี พี ซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าวันนี้สำนักวิจัยหลายๆอย่างเนี่ยที่เคยทำประมาณการเศรษฐกิจไทยกันอยู่ประมาณแถว สองเปอร์เซ็นต์ ปลายๆนะครับวันนี้ปรับลงมาอยู่ประมาณแถวสอง หนึ่ง กลางๆนะครับหรือแม้กระทั่งบางท่านเนี่ยอาจจะทำจากสองกลางๆเนี่ยลงมาเป็นแถวหนึ่งบวกลบด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าไอ้โมเมนตัมของการปรับ จี ดี พี ลงระดับประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นโมเมนตัมที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็เวลาลงแบบนี้เนี่ยมันแน่นอนว่ามันจะมีผลเวลาที่เหมือนกับเราขับรถมาแล้วอยู่ดีๆแบบเกิดแรงหนืดเลยนะจากที่เราถ้าใครเหยียบเบรกก็จะรู้เลยว่ามันเกิดอาการ หนืดมากๆแบบนี้เนี่ยสถานการณ์นี้มันจะต้องประคองหลายๆอย่างแล้วก็จะต้องทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะครับผมคิดว่าอันที่หนึ่งเลยกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเวลาเราเจอ จี ดี พี ลงแบบนี้เนี่ยถ้าใครเคยติดตามก็จะพบว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยสินเชื่อมันโตประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าของ จี ดี พี แปลว่า จี ดี พี หาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสินเชื่อหายประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วรอบนี้ จี ดี พี หาย หนึ่งจุดห้า แปลว่าสินเชื่อหายเนี่ยประมาณเกือบๆ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในในภาพนี้เนี่ยกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยน่าจะมีผลกระทบค่อนข้างจะแน่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีตัวช่วยอื่นต้นทุนทางการเงินจะลดลงนะการตั้งสำรองลดลงแต่ว่าแรงฉุดตัวนี้เราจะเห็นเลยว่าหลังงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยหลายคนเริ่มโฟร์ซีภาพของการลดดอกเบี้ยปีนี้สองครั้งไปแล้วก็จะทำให้มีการปรับประมาณการกำไรกลุ่มธนาคารพาณิชย์ลงเนี่ยประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มแรกที่เราเห็นผลแล้วแล้วก็ซึ่งถามว่าวันนี้ถ้ากนง.ไม่ทำอะไรเนี่ยในภาพของตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนโมเมนตัมได้ยากนะครับอันที่สองก็คือถ้าเรามาดูก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยตัวของทางด้านตลาดเองตอบรับเรื่องนี้ไปพอสมควรนะครับวันนี้เราจะเห็นว่าต้นทุนทางการเงินหรือว่าถ้าเราไปดูผ่านอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีของไทยเนี่ยวันนี้เช้านี้ผมดูอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ
ค่ะ
จากที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สักประมาณต้นเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้ดอกเบี้ยนโยบายเราอยู่สองแต่ว่าตลาดมองสิบปีเนี่ย หนึ่งจุดแปดเก้า แปลว่าตลาดมองแล้วว่าเฮ้ยลดแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเรามองภาพใหญ่เนี่ยต่อให้ไม่ลดรอบนี้เพราะอาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่างว่าเอ๊ะอาจจะอยากรอดูเก้าสิบวันเจรจาเป็นยังไงบ้างรัฐบาลจะมีมาตรการ ห้าแสน ล้านบาทหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยไปดูแลกลุ่มไหนยังไงบ้างนะครับแต่ว่าภาพใหญ่ที่ไม่เปลี่ยนแน่ๆก็คือโมเมนตัมเศรษฐกิจเนี่ยมันชะลอค่อนข้างจะเยอะแล้วไปเห็นในช่วงของครึ่งปีหลังถ้าจะทำอะไรถ้าจะเหยียบเบรกตรงนี้เหมือนเราเห็นไฟแดงข้างหน้าห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ
เราก็คงไม่ได้ไปเหยียบเบรกตรงยี่สิบเมตรสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องเหยียบเบรกตั้งแต่ที่เราเริ่มเห็นไฟแดงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่จะช่วยประคองจับพวงมาลัยแล้วก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆเอ๊ะมันอาจจะช่วยพอได้เนี่ยผมคิดว่ากนง.เองมีบทบาทสำคัญนะครับดังนั้นเราก็มองว่าด้วยโมเมนตัมหลายๆอย่างด้วยการโฟซีไปข้างหน้าแล้วก็จริงๆแล้วการชิง
อืม
take action ตรงนี้อาจจะในจังหวะที่ยังประคองรถได้รถยังไม่เป๋ยังไม่ออกนอกถนนเนี่ยอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันดีกว่านะครับดังนั้นเราก็คิดว่าน่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยหนึ่งครั้งครับแต่ต่อให้ไม่ลดดอกเบี้ยโมเมนตัมที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆในภาพของการลงทุนก็คือการ switching ระหว่างกลุ่มที่อาจจะมีผลกระทบจากเรื่องเศรษฐกิจไปยังกลุ่มที่มีแนวโน้มจะได้ประโยชน์จากการปรับลดดอกเบี้ยหรือว่านโยบายนะครับถามว่าอย่างเพราะฉะนั้นเราคุยไปแล้วเนี่ยอันนึงที่หนึ่งก็น่าจะเดาได้ว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีโอกาสที่มันจะโดนเรื่องของตัวการขายทำกำไรหรือการปรับลดน้ำหนักการลงทุนลงนะครับอันที่สอง
ค่ะ
switching ตรงนี้อาจจะไปบวกกับหุ้นในกลุ่ม finance ครับโดยเฉพาะพวกจำนำทะเบียนรถที่ยังมีคุณภาพสินทรัพย์ค่อนข้างจะดีซึ่งจริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีกว่ากลุ่มที่เป็นการปล่อยสินเชื่อปกตินะครับหรือว่าปล่อยพวกเช่าซื้อรถเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเห็นพวกนั้นยังแย่อยู่แต่ว่าไอ้ตัวของทางด้านจำนำทะเบียนเนี่ยมันมี collateral ซึ่งตรงนี้มันมันค่อนข้างจะดีอยู่นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือถ้ามาดูแล้วพวกหุ้นปลอดภัยอย่างเช่นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หรือในกลุ่มที่ ผลประกอบการเนี่ยจะไม่ deteriorate หรือว่าไม่ไม่หดหายไม่ชะลอไปจากเรื่องของตัวเศรษฐกิจไม่โดนการปรับประมาณการตามไปด้วยเนี่ยแล้วก็มีปันผลมีผลตอบแทนกระแสเงินสดที่ดีพอสมควรเนี่ยในกลุ่มพวกนี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยเราคุยไปแล้วว่าเวลามีภาพแบบนี้ฟันโฟมักจะไหลออกเงินบาทเองมักจะมีโอกาสที่จะอ่อนค่าเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยถ้ามีโมเมนตัมทางเศรษฐกิจหรือผลประกอบการที่ไม่ได้แย่เนี่ยในกลุ่มนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับก็อาจจะมีกลุ่มอาหารครับโดยเฉพาะพวกที่เป็นเนื้อสัตว์พวกนี้ก็จะมีประโยชน์จากการส่งออกส่วนหนึ่งด้วยนะครับกับอันที่สองก็คือต้องบอกว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราอาจจะได้ประโยชน์จากการที่
ค่ะ
สหรัฐบีบจีนมากขึ้นแล้วออเดอร์บางส่วนนี้น่าจะเข้ามาทางด้านเรานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยกลุ่มอาหารบางส่วนก็ต้องระวังเพราะว่าอย่างเช่นคนที่ส่งออกไปอเมริกาเยอะๆเนี่ยการโดนในเรื่องของตัวภาษีที่มันปรับขึ้นถึงแม้จะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนี่ยแต่น่าจะมีผลกับพอสมควรนะครับดังนั้นกลุ่มพวกที่เป็นอาหารทะเลหรือว่าอาหารสัตว์เลี้ยงที่มี exposure ไปอเมริกามากๆเนี่ยในกลุ่มนี้ยังเหนื่อยมากๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะคะ แม้ว่ารอบนี้จะลดหรือว่าไม่ลดก็ตามนะคะ ทาง ยู โอ บี เนี่ยมองว่ามีความเป็นไปได้นะคะที่จะลด ศูนย์จุดสองห้า แต่ว่าก็มีบาง House View นะคะที่บอกว่ารอบนี้น่าจะลดลดแรงด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ แล้วก็คุณกิตพลมองว่า ถ้าลดระดับนั้นเนี่ยเป็นผลอย่างไรกับเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดเงินตลาดทุน
เออต้องบอกว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับนะแต่ว่าผมก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าถ้าลดแบบนั้นจริงเนี่ยเอ่อในเรื่องของการส่งสัญญาณเนี่ยตลาดเองจะตีความอย่างไรนะครับเอ่อคือต้องบอกว่าถ้าลดแบบ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยในสัญญาณหนึ่งตลาดเองสามารถที่จะตีความได้ว่าเอ๊ะโมเมนตัมที่มันชะลอเนี่ยเอ่อมันคือการที่เราเอ่อกำลังเรียกว่าเหยียบรถเนี่ยเอ่อโดยมีระยะห่างจากไฟแดงพอสมควรที่ทำให้น่าจะใช้การค่อยๆแตะเบรกได้นะครับ
ค่ะ
แต่การส่งสัญญาณโดยการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยอันนี้คือถึงแม้ว่าจะส่งผลดีในเชิงที่ช่วยหลายๆอย่างได้แต่ว่าอารมณ์มันเหมือนกับการที่เรากระทืบเบรกนะครับแน่นอนว่ามันจะต้องมีหน้าทิ่มหรือว่ามันจะต้องมีอาการที่หลายคนแพนิคไปเลยว่าเฮ้ยมันมีสัญญาณทางเศรษฐกิจอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นหรือว่ามีวิกฤตบางอย่างหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามองในลักษณะของการที่ตลาดนะครับอาจจะไปตีความต่อเนื่องหรือว่านักลงทุนหรือนักธุรกิจก็ตามเนี่ยการลด ศูนย์จุดห้า อาจจะแรงไปสักนิดหนึ่งครับแล้วอาจจะได้ผลในเชิงของการถึงแม้ว่าจะดีในเชิงของ
ค่ะ
ผลหลายๆอย่างต่อมานะครับแต่ว่าในเชิงของการส่งสัญญาณผมคิดว่ามันอาจจะดูเนกาทีฟกับตลาดมากเกินไปครับ
แล้ววงจรหรือว่าไซเคิลของการลดดอกเบี้ยล่ะคะคุณกิตพลรอบที่ผ่านมาที่แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย แบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะคะแบงก์ชาติ กำกับออกมาด้วยว่าไม่ใช่จุดเริ่มต้นของวงจรดอกเบี้ยขาลงนะคะณจังหวะนั้นแต่รอบนี้นะคะคือถ้ามีการลดดอกเบี้ยประเมินว่ามันจะเป็นวงจรดอกเบี้ยขาลงหรือเปล่าลดครั้งนี้แล้วมีโอกาสจะลดอีกกี่ครั้งในอนาคตและคือถ้ามันเป็นวงจรดอกเบี้ยขาลงแล้วจริงๆนะคะมีผลกับเศรษฐกิจและตลาดเงินยังไงคะ
แนวโน้มสูงขึ้นครับ ต้องบอกว่าจากเดิมผมคิดว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจในตอนที่ยังไม่ได้มีเรื่องของตัวสงครามการค้าเนี่ย ก็คือจะเป็นภาพที่ครึ่งปีแรกเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็อาจจะชะลอลงมาบ้างในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแต่สถานการณ์ในตอนนี้ซึ่งครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะเผชิญแรงหนืดจากเรื่องของตัวการส่งออกหรือภาวะเศรษฐกิจต่างประเทศค่อนข้างจะมากเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังครับเพราะว่าการส่งออกนี่คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เราส่งไปอเมริกาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ total export ได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตัวนี้ประเมินยากมากเลยเพราะว่าถ้าเราไปดูหลายๆหน่วยงานเนี่ยตอนนี้มันคือการมโนนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปดูตัวของทางด้าน เกี่ยวกับทางด้าน World Trade นะหรือว่าองค์การค้าโลกเนี่ยเขาคาดการณ์ตัวการส่งออกหรือการนำเข้าของอเมริกาพวกนี้การส่งออกอเมริกาจะลดลงไปประมาณสัก
ค่ะ
ในในอเมริกาเหนือนะครับเพราะเขาไม่ได้คาดเป็นรายประเทศประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงอเมริกาเป็นเป็นตัวหลักถ้าลักษณะแบบนี้ก็แสดงว่าจริงๆแล้วการค้าระหว่างเรากับอเมริกาเนี่ยเอ้ยถึงแม้ว่ามันจะพยายามลดการขาดดุลต่างๆแต่ว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะเกิดการชะลอเลยเพราะว่าเวลาต้นทุนสูงมากๆเนี่ยออเดอร์บางอย่างที่เคยได้มันก็อาจจะต้องชะลอไปหรือคนซื้อซื้อไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตีว่าตรงนี้มันอาจจะส่งผลกระทบให้การค้าระหว่างเรากับอเมริกาอาจจะลดลงไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แน่นอนว่าลดอเมริกาเนี่ยคนอื่นก็ต้องลดด้วยคนอื่นมันคงไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นในภาพแบบนี้แรงส่งมันจะเข้ามาครึ่งหลังค่อนข้างจะเต็มครับดังนั้นจากภาพเดิมซึ่งเอ้ยดีแล้วก็ค่อยๆชะลอลงเนี่ยมันกลายเป็นว่าดีเสร็จปุ๊บนี่เราต้องไปลุ้นว่าการชะลอในช่วงสามกับสี่เนี่ยจะแรงมากหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีบางคนคิดว่ามันมีโอกาสจะเป็น technical recession นะครับก็คืออาจจะเห็น จี ดี พี หลังไตรมาสสองเนี่ยสามกับสี่เนี่ยมันน่าจะลงต่อเนื่องนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วผมคิดว่ามันก็เลยนำไปสู่การที่ว่าเอ๊ะถ้าเรามองถ้าเรามองแบบนี้เนี่ย ตัวของทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องคิดไว้ด้วยว่าโอเคตรงนี้การการส่งเสบียงโดยการลดดอกเบี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันให้กำลังใจคนทำธุรกิจแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
ส่งสัญญาณเชิงบวกแต่ว่าถ้าเกิดไม่เก็บกระสุนไว้เลยเนี่ยเวลาไปเจอสถานการณ์ที่มันอาจจะประเมินได้ยากในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งมันจะมีระยะเวลาอีกประมาณสัก สองถึงสาม quarter นะครับผมคิดว่าตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ชั่งใจแล้วเนี่ยเขาน่าจะต้องอยากเก็บกระสุนนะครับดังนั้นผมคิดว่าในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยการลดดอกเบี้ยในปีนี้ต้องบอกว่าเราคิดว่าอยู่ที่ สองถึงสาม ครั้งนะครับมุมมองเป็นทางการเราอยู่ที่สองครั้งแต่ว่าโอกาสจะถึงสามครั้งมีแล้วก็ด้วยลักษณะของแบบนี้แล้วก็ด้วยกรอบของเวลาที่มันจะมีการชะลอในครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะลดทีเดียว
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า ในรอบนี้ครับเพราะว่ามันยังมีช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังอีกนานพอสมควรในช่วงครึ่งปีหลังครับ
ดังนั้นคือแปลว่าลดครั้งนี้แล้วมีโอกาสลดได้อีกหนึ่งครั้งหรือว่าลดครั้งนี้แล้วจบแล้วค่ะเพราะว่าคือถ้ารวมกับรอบที่แล้วเนี่ยก็ลดไปแล้วหนึ่งครั้ง
ลดครั้งนี้เรามีลดอีก ลดครั้งนี้แล้วมีลดอีกครับแล้วก็การลดอีกเนี่ยอาจจะมีได้อีกถึงสองครั้งด้วยซ้ำครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้คือท้ายที่สุดนะคะในแง่ของฝั่งการลงทุนนะคะถ้าเห็นดอกเบี้ยเป็นขาลงนะคะมันก็มีทั้งกลุ่มที่ได้รับประโยชน์แล้วก็กลุ่มที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะคุณกิจพลแนะนำยังไงคะในเชิงของกลยุทธ์การเลือกหุ้นการลงทุนในตลาดหุ้นไทย
โอเคครับ ก็ต้องบอกว่าในลักษณะแบบนี้ถ้าเรามาดูในเชิงของทางด้านกลยุทธ์นะครับ แล้วก็อยู่บนจุดที่เราประเมินบนความที่เราไม่รู้หลายๆอย่างเนี่ย เราจะเห็นว่าปกติตลาดหุ้นไทยเนี่ยเทรดประมาณ พี อี สิบสามถึงสิบหก เท่านะครับ ถ้าเราตีต่างว่า หนึ่งพันห้าสิบหก ที่ลงมาในรอบที่แล้วเนี่ยเป็น bottom ไปก่อนนะครับ ตรงนั้นเนี่ยแล้วเอา พี อี สิบสาม เท่าไปจับเนี่ยเราจะได้ว่า อี พี เอส ของตลาดเนี่ย เทียบเท่าเป็น imply ที่ แปดสิบเอ็ด บาท ก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ หนึ่งพันห้าสิบหก เนี่ยการลงมาตรงนั้นเนี่ยเสมือนหนึ่งตลาดมองว่า earning เนี่ยเกิดการปรับลดไปแล้วประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าเราเชื่อว่าเอ๊ะตัวเลข earning นั้นมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ safe พอเนี่ยเราใช้ สิบสามถึงสิบหก เท่าเราจะได้กรอบประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ ถึงประมาณแถว เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ได้นะครับ ก็แปลว่าเอ้ยเราก็จะเห็นว่าบนภาพ fundamental ที่มีเนี่ยตลาดเองมองตลาดก็ถือว่าพัน พันกลางๆ safe นะครับ หนึ่งพัน ต้น หนึ่งพันห้าสิบ เนี่ย safe แต่ขึ้นไปเนี่ยเกิน หนึ่งพันสองร้อย ได้ก็อาจจะไม่มาก เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลาที่สถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเรากำลังอยู่ในจุดที่มัน earning มันเป็น downward cycle ก็แปลว่าไอ้ที่เราคิดว่ามันต่ำแล้วมันอาจจะมีคัดต่อหรือมีต่ำกว่า ก็แปลว่าในลักษณะแบบนี้ครับกรอบ สิบสอง สิบห้าถึงสิบหก เท่าก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นั่นก็แปลว่าการเก็งกำไรเนี่ยเราอาจจะเห็นการฟื้นของตลาดไปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย มากมากกว่านั้นบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไกลกว่านั้น ก็แปลว่าในเชิงของการลงทุนครับ คนที่เก็งกำไร คนที่เพิ่มน้ำหนักในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาถึง หนึ่งพันสองร้อย หรืออาจจะสูงกว่าเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ต้อง take profit หรือว่าลดน้ำหนักการลงทุนไปบ้างนะครับ ก็จังหวะของเดือน ห้า เดือน หก เนี่ยจะมีประเด็นเรื่องไทย อี เอส จี เข้ามา อาจจะมีโอกาสที่ Fund Flow บางส่วนเพิ่มเข้ามาบ้าง ก็อาจจะใช้จังหวะนั้นเนี่ยครับในการที่จะลดน้ำหนักการลงทุนบางส่วน แล้วก็ไปรอประเมินสถานการณ์อีกทีในช่วงที่เห็นความชัดเจนมากขึ้นครับ
ค่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องของ ไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะคะ ก็เข้ามาในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งพฤษภาคมเนี่ยทุกๆปีนะคะ ก็จะถูกพูดถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Sell in May and Go Away นะคะ ปีนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นหรือเปล่าคะคุณกิตพลคะ
ก็ยังเชื่อว่าจะเกิดครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็น Sell in late May นะครับ ก็คือครึ่งหลังของเดือนเนี่ยต้องบอกว่าแรงส่งหลายๆอย่างจะหมดลงไป เพราะว่าอันที่หนึ่งนะครับ ช่วงครึ่งแรกของเดือนเนี่ยความคาดหวังเชิงบวกเกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการยังคงมีอยู่นะครับ แต่เราก็ผมคิดว่าหลังจากการประกาศผลประกอบการซึ่งจะจบในช่วงครึ่งแรกของเดือนไปแล้วเนี่ยหลังจากการประชุมหลังจากการให้แนวโน้มเนี่ยในหลายๆบริษัทเนี่ยมันมีโอกาสที่อาจจะเห็นภาพของการปรับลดคาดการณ์ครับ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่มีมุมมองที่ระวังมากขึ้นต่อครึ่งปีหลังนะครับ อันที่สองเงินที่จะมาจากไทย อี เอส จี เองเนี่ยอาจจะเข้ามาช่วยตลาดได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าแน่ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนักนะ ตลาดเองอาจจะมอง หนึ่งหมื่นห้าพัน ผมคิดว่า อาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะมาสัก
ค่ะ
แปดพัน หมื่นล้านเนี่ยอาจจะพอเป็นไปได้นะครับผมคิดว่าหลายคนก็รู้ว่ามันยังไม่ได้จบนะเพราะฉะนั้นแปลว่าตลาดเองอาจจะ
ค่ะ
calm down ลงไปในช่วงของครึ่งแรก สี่สิบห้า วัน แต่ว่าหลังจากนั้นปุ๊บเราจะเริ่มมาระวังแล้วว่าการกลับมาต่อครบ เก้าสิบ วันในช่วงต้นเดือนเจ็ดเนี่ยตรงนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดพอเข้าสู่เดือนปลายเดือนห้า หรือว่าต้นเดือนหกแล้วเนี่ยตลาดเองจะเริ่มมาดูแล้วว่าตกลงใครดีลได้บ้างใครดีลไม่ได้ดีลไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นนี่ผมคิดว่าก็จะทำตลาดหรือนักลงทุนเองเนี่ยกลับมาสู่โหมดที่มันระมัดระวังอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นในภาพแบบนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นภาพที่ผ่อนคลายขึ้นในระยะสั้นแต่ว่ายังไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแนวโน้มครับ
ค่ะ แล้วคือถ้านอกเหนือจากเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ เราควรที่จะกระจายหรือว่าแบ่งพอร์ตไปในสินทรัพย์อื่น นอกเหนือจากหุ้นนะคะ หรือว่าตลาดหุ้นอื่นๆในโลกหรือเปล่า เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่ จริงอยู่ว่าทั้งโลกนั้นเจอภาษีการค้าของสหรัฐนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เท่ากัน ความแข็งแรงภายในก็แตกต่างกันนะคะ เราบริหารความเสี่ยงโดยการเอาเงินเราไปวางในตลาดอื่นสินทรัพย์อื่นบ้างดีหรือเปล่าคะ
ครับก็ต้องบอกว่ามี สองสาม หลักการนะครับที่น่าสนใจก็คืออันที่หนึ่งเนี่ย ใครที่มีโอกาสจะได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวการขัดแย้งตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าผมคิดว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยแน่นอนว่าอเมริกากับจีนขัดแย้งกันเนี่ยอเมริกาเองถ้าจะลดการพึ่งพิงจีนก็ต้องถามว่าเขาหาคนพึ่งคนอื่นได้หรือเปล่าครับซึ่งวันนี้คนที่อยู่ในจุดที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นอินเดียนะครับ สาเหตุสำคัญคือวันนี้อินเดียเป็นฐานการผลิตที่เริ่มทำบางอย่างแทนจีนได้แต่ยังไม่เยอะพอนะครับแต่แน่นอนว่าในภาวะที่ถ้าเขาจะลดการพึ่งพาจีนเนี่ยการเทบางอย่างไปอินเดียมากขึ้นทำ iPhone จากอินเดียมากขึ้นหรือไปพึ่งฐานการผลิตจากทางด้านของตัวอินเดียมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าก็ทำให้อินเดียเองมีโอกาสที่จะได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของตัวความขัดแย้งตรงนี้อันที่สองก็คือถึงแม้จะมีการขัดแย้งโดยตรงกับจีนเนี่ยแต่ว่าโอกาสที่จะมีโอกาสในหุ้นจีนมีความเป็นไปได้นะครับสาเหตุสำคัญก็คือหนึ่งหุ้นจีนอาจจะถูกกว่าหุ้นอเมริกาเยอะกับสองคือเราเห็นแล้วว่าบนความขัดแย้งแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่อนลงระยะสั้นแต่ว่ามันเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของทั้งคู่นะครับที่ของอเมริกาที่จะต้องเตะตัดขาจีนให้ได้กับของจีนเองที่จะต้องเริ่มทำแล้วว่าทำยังไงที่จะพัฒนา ระบบนิเวศทางด้านการลงทุนของตัวเองให้มันใหญ่ขึ้นมาพอดังนั้นผมคิดว่าถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ความขัดแย้งในอดีตนะครับ ของสงครามในอดีตเนี่ยระหว่างเยอรมันกับอังกฤษเนี่ยมันมีความน่าสนใจข้อหนึ่งครับว่ามีคนบอกว่าที่อังกฤษชนะเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามองไปในมิติของการเงินแล้วนะครับคือการที่อังกฤษเนี่ยมี depth of capital market ก็คือมีตลาดทุนที่มันมีความใหญ่มีความลึกนะเพราะฉะนั้นในร่างแบบนี้ผมคิดว่าเราเห็นข่าวมาแล้วว่าเอ๊ะดีไม่ดีอเมริกาจะแบนทุนจีนหรือเปล่าจะไล่พวกบริษัทจดทะเบียนจีนออกจากอเมริกาไหมอาจจะยังไม่เกิดวันนี้แต่ว่าในที่สุดวันหนึ่งเนี่ยความขัดแย้งตัวนี้มันอาจจะลุกลามไปได้ดังนั้นผมคิดว่าจีนเราจะเห็นเลยครับว่าจีนเปลี่ยนท่าทีในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา friendly กับตลาดมากขึ้นเริ่มพยายามที่จะไม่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  isolate พวกบริษัทหลักยาหลักหรือว่าคนที่รวยๆเหมือนเดิมนะดังนั้นกลายเป็นว่าพึ่งพิงตัวนี้มากขึ้นดังนั้นผมคิดว่าภาพของการเปลี่ยนท่าทีของจีนเนี่ยทำให้หุ้นจีนเองมีความน่าสนใจแล้วอาจจะทำให้ดีแบบที่เรางงๆนะครับอันที่สามก็คือในเชิงของการกระจายความเสี่ยงเนี่ยเราเห็นว่า การลดกระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์เนี่ยมันสูงมากขึ้นเราถึงเห็นค่าเงินหลายสกุลเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาในช่วงนี้นะครับทีนี้ถ้ามาดูแล้วเนี่ยสินทรัพย์ที่มันอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่เป็นทุนสำรองของธนาคารกลางได้ก็จะมีตัวของทองคำหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นพวกคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์ดังนั้นในการกระจายความเสี่ยงไปอย่างพวกทองคำหรือบิตคอยน์นะครับซึ่งอาจจะต้องดูจังหวะดีๆด้วยเนี่ยผมคิดว่าก็น่าสนใจในเชิงของการกระจายความเสี่ยงครับ